พบกับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี
ไนท์ซาฟารีกลางคืนสัตว์กลางคืนสอง
และตอนนี้เรามาที่ไนท์ซาฟารีนะครับ2567ปีนี้เป็นยังไง
นี่มาดูหลานเลยดูหลาน
อันนี้น้องชายผมมาจากสมุทรปราการ จะพาไอ้ตัวเล็กไอ้ซังมวย ไปแอวหน่อย มันจะเห็นไหมไป ดูว่าเด็กเด็กสมุทรปราการจะมาเที่ยวแล้วมันจะเป็นยังไง
แล้วหนูไม่เอาเสื้อคลุมมาเลย
กำลังทุ่มหนึ่งฮะตอนนี้ทุ่มหนึ่ง
ครับตอนนี้ผมก็ดูดม้ามาตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้นอนนะครับผม ดูดม้า 4-5 เม็ดละ
เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ผ่านมาปี67ไม่รู้ว่ามีอะไรพิเศษหรือว่าคงสภาพให้มันเหมือนตอนเปิดแรกๆได้ไหมนะครับ
มันเปิดเมื่อไหร่วะ มันเปิดเมื่อไหร่วะ
เมินแล้วเปิดมาเมินแล้วแล้วก็มันก็จะมีช่วงที่มันทรุดโทรมแล้วก็สัตว์ก็ดูกระป้อกระแป้มีไปเยอะไงแต่ตอนเนี้ยปี67อ่ะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
มันทรุดโทรม โอ้ยหนาวนะเนี่ย
ถ้ามาตอนเย็นๆนะมันจะมีพวกม้าแคะพวกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตามคอกพวกนี้ครับแต่ตอนนี้เขาเก็บไปแล้วนะ ผมมาดึกหน่อย ไม่ใช่ดึกดิหัวค่ำเลย เห็นไหม 19 นาฬิกา
เก็บหมดแล้ว
สัตว์พวกนี้เก็บหมดแล้ว
อันนี้ทำไมเขาให้เข้าฟรีเหรอ
ไม่ฟรีมันเก็บตังค์ในหุ้น
อันนี้นกแก้วเหรอ
หลับหมดแล้ว
นกแก้วมาคอหลับแล้วไปดูดิไปดูนกแก้วมาคอดิ เอาละครับมีคนตื่นเต้นจะดูนกแก้วมาคอฮะ
แก้ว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 กี่ข้าวล่ะ แก้ว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
พูดเหรอ
มันไม่ใช่ชื่อแก้ว
เขาพูดอยู่
โอเค
เฮ้ยเลอร์ทำไมเลอร์พูดได้เหรอ
ให้เลือกเขา ให้เลือกมันศึกษามา นี่นะครับหลานผมเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่านะครับ
มาบ่อยแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่า สีขาวนี่ก็เหมือนกันใช่ไหม
ขาว
นกอะไรเลือกไปดูนี่นกอะไร
ของไหนหนาวเนี่ย
โอ้ยนกมันมีเสียงไงนกนี่มันเป็นนกประเทศอะไร
นกกระตั้ว สวัสดีไนท์ซาฟารี
ไม่ต้อง ไม่ต้องเชื่อ เอาเลย ไม่ต้องมาแล้ว
มีมาสคอตด้วยฮะตอนนี้ ไนท์ซาฟารี เรียบร้อยฮะบัตรมาแล้ว เราจะเดินนะเพราะว่านั่งรถ ไม่ได้เห็นอะไร แม่พอเดินเข้ามาก็จะเจอกับโชว์นะครับโอ้โหเขามีโชว์ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับเนี่ย ดูคนฮะ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมว่าน้ำพุดนตรีกำลังเต้นระบำให้เราดูฮะ
วันสงกรานต์น่ะวันสงกรานต์
น้ำพุดนตรี โว้ โอ้โหโคตรสูง โคตรเต้า ว้าวอลังการเว้ยเฮ้ย เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีสุดยอดจริงว่ะเฮ้ย ช็อตนี้นี่เป็นม่านน้ำนะครับ แล้วก็ฉายโปรเจคเตอร์เข้าไปนะครับ เป็นจอ โอ้ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ว่ามันเท่ดี เป็นช้างก้านกล้วยหรือเปล่าเนี่ย แล้วเราก็มาถึงการเดินชมสัตว์ในตอนกลางคืนนะครับ เข้ากับคอนเซปต์ของ Night Safari อาจจะไม่เห็นแล้วครับ เพราะตอนกลางคืนนี่ มันหลับหมดแล้ว อันนี้จุดที่มีแสงสว่างนะครับ เป็นแบบ
ตัวนี้เหรอ
area โอ้ตอนนี้เขาทำใหม่นะสวยเลย
ตัวนี้เหรอ
อันนี้ไม่ใช่จระเข้นะครับนี่คือตะโขงนะครับตะโขงนี่ปกติเขาจะไม่กินเนื้อคนครับ
อ๋อ เขากินอะไรครับ
เขากินปลาครับผม
อ๋อ ตะโขงนี่กินปลา มันหลับกันหมดแล้ว อุ้ยเสือ
โอ้โชคดีจัง้เลย
โอ Tiger
โชคดีจังเลย
Tiger
พี่
Tiger
อ่ะพี่
เออตอนลูกยิงกวักเนี่ย กวักกวักกวักอยู่เนี่ย
มัน
เออ
เสือห้องห้อง
แม่
ตัว
แม่
อ่ะ
ไปสู้กับมันเนี่ย
เห็นอะไรไหมขาวๆ
เอาแขนเถอะเอาแขนเถอะ
ห้องมันมาห้องมันมา
เห็นอะไรขาวๆไหม
มันโดดได้นะ
ได้เนี่ย กระจอกเลยเนี่ย
2 เมตรอะ
นี่มันถือว่าเตี้ยมากเนาะ
ครับ ว้าวพี่เสือพี่เสือเซ็กซี่จังเลย ว้า
ถ้าโดดมานี่ตัวใครตัวมันลูก
ว
เนี่ยถ้าสมมติมันกระโดดมาของเนี่ย ถ้าสมมติกระโดด มาอยู่เนี่ย
ไหนพี่เสือลองพูดพร้อมกันสิ เการ็อก
ก็รอ
กัดแรก
โอเค
ไปโซนไหนดีกว่าเรา
โอ้มีเสือตอนไหนวะเนี่ย ทุกทีมันไม่ใช่มีนะเสือ ตอนนี้เสือกำลังมา
พี่เสือห้องห้องไหนไหม
ไงเขาไม่ได้มาเมินแล้ว
พี่เสือห้องห้อง
อันนี้
อันนี้เราไม่ได้มานานแล้วนะมันทำใหม่
ตอตาเต้ อันนี้ตอตาเต้
กลัวไหม
อะไรจระเข้
อันนี้ตอตาเต้
เอาจระเข้นั่นเห็นไหม
ห้ามปีน
เสือโคร่งขาว
เออ
มันลึกอยู่นะ
White Tiger
อ๋อมันนอนตังใน
ทีโต๊ด
อ๋อ
นี่
พ่อพ่อพ่อ
เห็นเริ่มมีสองตัวแล้วนะเห็นยัง น่าไม่ตัวแล้วน่ะ
พ่อ พ่อ
โอ้ตัวนี้สง่างามมาก
นู่นเห็นขาวๆไหม
นก
นก
ตุย
มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ
นี่ครับผมเอาเลยครับแขน
มันน่าจะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย จบ
จระเข้เผือก
โอ้มันไม่กัดคน
พี่
จระเข้เผือก
เอานี่จระเข้อันนี้ไม่ได้
ตื่นหรือยัง
นี่จระเข้ นี่ไม่ได้เลยจริงๆผมว่า
แต่ว่าปากแต่ว่ามันก็ดุร้ายเหมือนกันนะ
เนี่ยข้างบนอ่ะ
จระเข้อะดุร้าย
ไอ้เหี้ยเข้
จักเคเป็นญาติกับจักกิมนะครับ
เอามา เอา
พ่อโต
มา ต้องดูปากยาวไหม
เอาปากยาแต่ตัวใหญ่มากบุ๊ของลูก โอ้ยใกล้เกิน
โอ้โหตัวบักเอฟเลยสัตว์
อ๋อ
ตัวอะไร
โอ้โหตัวทุกควายเลยบักสัตว์
ตัวใหญ่เป๊กอะ
ห้ามปีน
ตัวใหญ่เนี่ย
ปีนปุ๊บตายเลยนะ
เนี่ยถ้าเด็กไม่มีผู้ปกครองมาด้วยเนี่ยอันตรายมากเลยนะขนาดผู้ปกครองมาด้วยกันเนี่ยยังอันตรายเลย
มามิโก้นี่เหรอปะ
ไปเลยไปดู ก็เรียกลูฟี่มาตีแล้ว
โอ้ยเจอแล้ว นกฟลามิงโก้
อีกฝั่งหนึ่งเป็นเผือก
ต่อรู้จักเด้งแมววันนี้ใช่ไหม
อีกฝั่งหนึ่งเป็น นกอะไรอะ ฟลามิงโก้เผือก
น่ารัก
เอ้ยนี่ไงตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยใกล้สุดเลย
อันนี้นี่โน่นี่โน่น
นกฟลามิงโก้
มันเร็วกว่ามันการต่อสู้การต่อสู้มันเก่งกว่า
แคทไง มันหลับอยู่นี่คือแมวป่าแมวดาว
อ๋อมันตัวน้อยไปหน่อย
มันคือแมวอ้วนๆตัวหนึ่งใช่ไหมครับเสือลายเมฆ
แมวลายเมฆ
มันแมวอ้วนๆตัวหนึง
ไหนบะ
โอ้อาปาก
โอ้โหตัวใหญ่นี่
ห้ามจับ
จ้ะ
โอ้แต่อาณาจักรใหญ่มากเสือลายเมฆเนี่ย
มันต้องมีพื้นที่ในการออกกำลังกาย
ไปต่อ เนี่ย
เสือลายเมฆ
เสือลายเมฆความเขี้ยวยาวที่สุดในโลกอ่ะ
ว้าวมันเป็นสืบเชื้อสายมาจาก
ไป
เยอะแล้ว นี่อโป
เฮ้ยอัปโป
อโป
หมีควายนะครับสังเกตนะครับหมีควายจะมีเช็คถูกตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าหมีควายครับผม
Do you like panda?
อันนี้หมีอะไรอ่ะหมีสล็อตอันนี้หมี
โต อโป
หมา
Do you like panda? กังฟูแพนด้า
หมีหมา
มีหมาใช่
หมีหมาครับผม
ทำไมหมีหมาเป็นงั้น
ก็พี่เขาถามว่าไง
Do you like a panda?
แพนด้า
Welcome to China.
หรือเขาดูใช่นะ
Yes.
Yeah, I'm from China.
เอาบอกชนะ
China have many of panda
อ๋อ
in Beijing Zoo.
เปจิงจู
Yeah.
ปักกิ่งปักกิ่งเปจิง เชีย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 
Ah.
นี่ครับเป็นสัตว์ทางการทูตของประเทศจีนนะครับเขามาบอกว่า เมื่อกี้เนี่ย เป็นสัตว์ที่มาจาก
เปจิง
ปักกิ่งบ้านเขาเขาเป็นคนจีนเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมาจากประเทศจีนนะครับเขาก็ภูมิใจในการที่ สัตว์ตัวเนี้ย เป็นตัวเชื่อม
มา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน
ไทยจีน ไปนี้นะครับโอ้โหสีสันจัดจ้าน สว่างค่อนข้างจะสว่างเลยฮะ อันนี้คือแมงอย่างมด
เชอวัน
เชอวัน
เป็นแมวป่าแอฟริกาขนาดกลาง
แมวป่าแอฟริกา
นี่คือแมวนะครับผม
ตัวใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่จัง
โอ้โห แล้วมันมีกระบองเพชรด้วยนะ
แต่ถ้ากลางวันมันจะร้อน
ไต่ไต่ลูก
มาดูสัตว์
หมาห้องห้อง
แม่ตัวนี้
หมาห้องห้อง
ดูดิดูแมวตัวนี้ดิ
นี่ตัวเดียว
อันนี้ตัวอะไร
เขาอยากมากินลูกเฮ้ยดีใจดีใจมาแล้วมาแล้ว
เออป๊อป้า
มันมาเล่นด้วยแล้วอ่ะ
ดู พี่มาหาพี่มาบอกว่าสวัสดีเหยื่อ ขอกินหน่อยขอชิมหน่อยได้ไหม
ไม่กิน
ห้องห้องดิลูก หมาห้องห้อง
ไหนอ่ะอยากดูใกล้ชิด
หมาห้องห้อง
ตัวนั้นตัวอะไรอ่ะ
อยากดูแบบใกล้ชิดอ่ะ
สปอกโล
เฮ้ยลูกอีกกิจกรรมละ
สวัสดีครับ
เขาเห็นเราปะวะ
ต่อไปนี้ให้มันจี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันอยากเข้าปากแน่นอน
โอ้โห หันตูดให้ด้วย
ทำไมอยากเข้าไปต่อ
ลูกยิงมันจี้ปุ๊บมันจะยิงมันคนอื่นมันจี้เซฟปุ๊บเข้าปากละ
รู้ไหมมานี่น้องอยู่นี่
ฟอกป้า
กรงนี้ว่างนะ
เนี่ยน้องอยู่นี่
ว่างไม่ว่าง
มีลักเคิลไปไหน
มันอะไรอ่ะ
เดียว
มีลักเคิลนู่นอยู่นู่นนอนอยู่นู่นแอมแอฟอยู่นู่น
อันนี้ กระจง
ที่แมวเป็นแมวหูตั้งๆอ่ะ
กระจงกระจงกระจง
เตอร์ตั้งชื่อมันว่าฟอกป้า
มีลักเคิล
คนอื่นเขาจะพบป่ะ
อ๋อคาราเคิลไม่ใช่มีลักเคิลดิคาราเคิล
คาเคน
นาคเล็กเล็บสั้น โอ้โหยิ่งตัวเล็กด้วยไม่เห็นเลย โอ้โหสวัสดีครับ โอ้น่ารักจังเลยโอ้โหดูมันยืนดิ ดูมันยืนดิ
มันเป็นสัตว์ของอาณาเขตนะครับเป็นสัตว์ดุร้ายนะจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นมิตรนะครับผม
ยืนเลยยืนเลยยืนเลยลูกยืนเลย
อันนี้มันมาไล่นะครับ นี่มันมาไล่นะครับ
โอ้มันมาแล้ว
มันเป็นสัตว์ที่ดุร้ายนะครับผม
เออเออ เนี่ยมันเนี่ยเนี่ยจะนักกันแบบแก
คือมันดุร้ายนะ
พ่อเห็นมันน่ารักว่ะไม่เห็นมันดุเลยว่ะ
เราจะเห็นหลายครั้งนะครับในสารคดีที่ นาคเนี่ยฆ่าจระเข้
โอ้ ใช่กัน
เออ
พ่ออย่างวะ
เพราะมันหวงอาณาเขตมันมากแล้วมันหักมันทำงานกันเป็นทีม
อืม
เดี๋ยวเราว่าหน้ากลางอาณาเขตทุกครั้งเลย
หมดแล้วเนี่ยอาณาจักรเขาจบแล้ว
โอ้ยไม่อยากเข้าเลย
ตัวมันโม
ทำไม
สิกายโยนะล่ะ
อันนี้เราเข้าไปกับพบกับนกหลากชนิด
ไม่เข้าไปจริงหรอ
ใช่เข้าไปเลย
มันเขานำมาจนมาเขาเอ็สงสารตัวว่ะ
มันมีกรงไหมอ่ะ
เดี๋ยวเอาน้องหลบไปก่อน
ผมฟิลก็ว่าหนีสิอ่ะ
เออเอาแล้วเข้าไป
ตัวโก้ไข่เป็น
มีตัวเดี๋ยวเขานำมึง ระวังนะระวังนะ
ระวังพี่ขาวด้วยมาให้ขาวมา
รบกวนรถออก
ลูกขาวระวังนะ
ไม่อยากเอามา
มาพี่ขาวเข้ามา
มาแล้วไปเลย
เออ
เออมันก็เป็นนกอ่ะนกไปเลยเนาะ นกตัวเล็กไม่ใช่ไม่ออกไม่ออกทางไหน ออกได้ทางเดียวนะ ก็ทะลุไปเร็ว ได้
พี่ขาวพี่ขาวสนุกไหม สนุกไหม เออ
แฮปปี้
สนุก
ไม่เข้าใจ
ไม่แน่ใจ โอ้ยมันหลับ โอ้ยก็มันมีไหนเตอร์ส่องไฟดิ มันหลับแล้วเอาหัวซุก มันเอาหัวซุกปีกแล้วก็หลับไปแล้ว
อันนี้น่ารักสุด
มันเอาหัวซุกปีกแล้วก็หลับไปแล้ว ไม่เห็นอะไรเลยในกรงนก ไม่เห็นอะไรเลย
เออไม่ให้ดูแล้ว
อ๋อเขาปิดแล้ว
จากเดียวเขา
เลดฟ็อกหมาจิ้งจอกแดง
เอาไป
ปิดแล้วอันนี้
ปิดทำการแล้วผมในเดสมอลเล่เรียบร้อย
ปิดแล้ว
อะไรอ่ะ
อันนี้เปิดเพลงให้มันฟังเลยเหรอเนี่ย
โอ้นี่ไงเจอละ
นี่นะคะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย
ชินคาจู
ที่ไหนล่ะที่มันวิ่ง
เนี่ย
รุ่นน่ารักอ่ะ
นี่ไงคิงคาจูนี่ไง
สัตว์ดูร้ายไหมอ่ะ
นี่
คิงคาจู เป็นญาติกับปิกาจูนะครับจริงๆแล้ว ปิกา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  อยู่ตัวเดียวเลยปิกาจูเหมือนนางอายเลยอ่ะ
มัน
โอ้ยขี้โชว์ด้วย
อยู่ตัวเดียวตรงไหน มีเพื่อนด้วย
ไหนเพื่อนมันอ่ะ
เห็นไหมค่อยหางอ่ะ
ไหนอ่ะอ๋อมุดแอบอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมาอย่างเงี้ย
กินและอาศัยยอด
โอ้มันปาดเปรียวมากเลยว่ะเหมือนลิงเลย นี่ไงนี่ไงเห็นมันห้อยหัว
ชอบกินผลไม้กับกินดอกไม้
นี่ลูกนี่ ใช่นี่แต่น่ารัก
เราควรมาเย็นไหม
มันก็น่าจะแบบอยู่ในสัตว์ตระกูลพังพรอ่ะ
โ
แต่มันกินเนื้อไหมไม่น่า
สำหรับ สัตว์ตัวไหนที่ถ่ายแล้วเห็นนะครับผมก็จะลงคลิปนะครับแต่ถ้าตัวไหนนี่มันมืดๆผมก็จะไม่เอาลงเพราะมันถ่ายไม่เห็นแล้วครับตอนกลางคืนมันมืดเกินนะ อันไหนแจ้งๆสว่างๆเดี๋ยวได้เห็นแน่นะฮะ
เดี๋ยวได้เห็นแน่นอน
ข้างในโชว์
โอ้มันนอนหลับแล้วว่ะ
มีคนเลี้ยงด้วยนะ
Bad ear fox
มีคนเอาไปเลี้ยงด้วยนะ
Bad ear fox มันหลับอยู่ข้างในนะเห็นไหม
รู้สึกว่าจะตัว120,000แต่ต้นซื้อเป็นคู่
มันหลับอยู่ในไฟสีแดง มันชอบไฟสีแดงหรือเปล่าเนี่ย
มันอุ่น
มันชอบไฟสีแดง อ๋อมันหลับ
โอ้จะเอา
หลับอยู่ข้างบนนี่ตัวนึงข้างล่างนี่ตัวนึง
นี่ก็มันยังเจอลาก
จะเอาพวกมันเฉยเลย จะเอาพวกมันอ้อมเฉยเลย นี่แหละมันยัง
นี่ครับทุกคนผมเจอสัตว์อีกหนึ่งชนิดละนี่
ตัวอะไร
ตัวอะไรไม่รู้อะ
อ้าว
ตัวกิ่งไม้อะไรสักอย่าง
ไหนไปชี้ดิ อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่ไง
ไม่ขยับเลยอ่ะ
นี่นะ ไปแล้ว มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าดูดิ ปกติตรงนี้จะเป็นหลุมฮิปโปนะ
ที่ไหนอ่ะ
มันไม่เจอเลยตอนนี้
ลาพาก้า
นั่นอยู่ในกรงนู่นเขาเข้ากรงนู่นแล้ว
อ๋อมันอยู่ในกรงแล้วเข้าไปอยู่ในกรงแล้ว
เอาเข้าที เขากลัวคนมาขโมย
ก็เติมอยู่เนาะ
ฮิปโปอยู่เนี่ยเต็มเนี่ย วันนี้ไม่เจอฮิปโปฮะ
น้องอยู่ตรงขั้วทางตรงนี้จ้ะ โอ้แต่เลยอ้อมันต้องเข้าโค้งแต่เลยอ่ะ
ไม่เจอ
ที่ต้องอยู่ในเกมเนี่ย
เข้ากรงหมดแล้ว ไปเร็ว
ถ้าเห็นกรงก็เข้าไปเดียว
มันเข้ากรงหมดแล้ว และคูณเผือกมันเข้าไปในกรงแล้วอันเนี้ย
นี่
ประมาณละ
ตัวนี้ตัวอะไรวะ
เอาเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยแมงนี่เห็นอยู่โอ้โหตัวใหญ่เลย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โหตัวนี้แหละ
นี่ลูกนี่
อะโหลอะโหลอะโหล
ตัวปอกกะโหล
อย่ามือไปจับมันนะ
อีเห็น
เห็นไหม
เครืออีเห็นเครือ
มันเห็นไม่ค่อยชัดอ่ะ
เห็นเงาเรา
ตัวลูกเรียก ตัวลูกเรียกตัวเห็น ระเบิดทีเดียว
แล้วตอนนี้เราก็เดินชมสัตว์รอบทะเลสาบมันจะเป็นทางเดินรอบทะเลสาบครับเรื่องของเรื่องอะแล้วพอมันครบรอบมันก็จะออกมาอีกฝั่งหนึ่ง ที่เรามาดูน้ำพุเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีรูปที่เราถ่ายกันตอนเช้า
น่าจะมีสักอย่าง
แล้วไปไหนนี่ไงห้องน้ำอ่ะ
ในเข้าห้องน้ำเข้าเลยเข้าห้องน้ำเข้าเลย เปิดเหรอ
จะเข้าห้องน้ำใช่จ้า
สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับไนท์ซาฟารี 2567 ล่าสุด เอานี่ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่แกอันนี้จูเดือเดี๋ยวโชว์ดิ
จะปีนต้องปีดแล้ว
เนี่ยโชว์จูไหนนี่เอาที่เป็นพุ่งเป็นจูอะพ่อจะไปอยู่ในคลิปพ่อเร็วๆเอาที่เป็นพุ่งเป็นจูออกมาเร็วๆ อันไหนนะที่พ่อสอนไหมกะ